สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ได้นำภาพเก่าๆมาให้ได้ชมกันอีกแล้วนะครับ โดยคลิปนี้เราจะไปที่จังหวัดอุบลราชธานีกันครับ เราจะย้อนเวลาไปชมภาพเก่าๆในอดีต ก่อนที่จะไปชมผมฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ไปชมกันเลย ทางเข้ากองบิน 21 ราวปีพ.ศ. 2515 ก่อนทางเข้าด้านซ้ายเป็นเวทีมวย บริเวณแยกร้านทองใกล้ๆวัดหลวงเมืองเก่าอุบลราชธานี ดูเหมือนว่ากำลังจะสร้างอะไรกันสักอย่างอยู่นะครับ บริเวณสี่แยกกิโลศูนย์ที่ได้ชื่อนี้เพราะตั้งอยู่กลางเมือง ซึ่งเป็นจุดนับกิโลเมตรที่ศูนย์ ฝูงวัวเจ้าถนนกับบรรยากาศที่คุ้นเคยในปีพ.ศ. 2513 บริเวณถนนสายพิบูลมังสาหาร บรรยากาศการกินข้าวกลางทุ่ง ช่วงพักจากการทำนา บ้านคอนสาย อำเภอวารินชำราบ ในปี 2513 เด็กๆบ้านค้อหวาง อำเภอวารินชำราบ ไม่ทราบเหมือนกันว่ากำลังเล่นอะไรกันอยู่ การกวักไหมของคุณยายในบ้านค้อหวาง ภาพพระสงฆ์กำลังฉันเพล บ้านคอนสาย อำเภอวารินชำราบ ในปีพ.ศ. 2513 ภาพการฟาดข้าวของชาวนาที่บ้านสะเงียม อำเภอเขื่องใน เดือนธันวา ปี 2513 น้องควายเด้งกำลังเล็มหญ้าริมทุ่งนาที่บ้านคอนสาย อำเภอวารินชำราบ ในภาพเรียกว่าฝาแถบตอง โดยจะนำเอาใบตองกุงหรือใบตองชาติมาสานทับด้วยไม้ไผ่ ทำเป็นผนังของกระท่อมปลายนา พอให้หลับนอนได้ อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ ภาพสองสาววัยรุ่นย้อนยุคที่เมืองอุบลราชธานีกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจ Honda C90 ภาพเหตุการณ์หลังไฟไหม้ครั้งใหญ่ อำเภอเมือง อุบลราชธานี เมื่อปีพ.ศ. 2513 ดูจากในภาพเสียหายหนักมากๆครับ ใครพอจะทราบเรื่องราว คอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันหน่อยนะครับ รถโฆษณาฉายแล้ววันนี้รุ่งเพชรแหลมสิงห์เมื่อปีพ.ศ. 2511 ภาพนี้ถ่ายราวปีพ.ศ. 2510 เด็กๆกำลังเล่นไพ่อะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ภาพของพ่อค้ากำลังขายตาลอ่อนในปีพ.ศ. 2510 จังหวัดอุบลราชธานี ภาพของรถยนต์โดยสารประจำทางตัวถังทำด้วยไม้สายอุบลราชธานีไปอุดรธานี ราวปีพ.ศ. 2508 ภาพบรรยากาศของร้านขายของกินในชุมชนยุคไร้ถุงพลาสติก ปี 2507 ภาพการเดินทางสัญจรไปมาโดย3ล้อกับลูกค้าที่ยืนอุดหนุนปลาหมึกย่างอยู่ตรงหัวถนนในปี 2507 ภาพของร้านค้าขายเครื่องจักสานในตัวตลาดปีพ.ศ. 2507 ว่าแต่ว่าเด็กน้อยหน้าร้านถือหม้อไปไหนครับ บริเวณวงเวียนน้ำพุปีพ.ศ. 2507 บรรยากาศในวัดทุ่งศรีเมืองปีพ.ศ. 2507 เช่นกัน ร้านตัดผมสุภาพบุรุษในยุคนั้น บรรยากาศของถนนราชบุตรในปีพ.ศ. 2507 เด็กนักเรียนกำลังยืนรออะไรสักอย่าง ไม่ขบวนแห่ก็รถเมล์ อเมริกัน GI กับ Honda 150 cc ในเขตเมือง ปีพ.ศ. 2506 ตลาดใหญ่อุบลราชธานีไม่ทราบปีที่ถ่าย ภาพของเด็กๆหัดยกยอในปีพ.ศ. 2506 เด็กๆในภาพกำลังหาบถ่านขายช่วยครอบครัวในปี 2506 รถโดยสารเกิดอุบัติเหตุในปี 2506 ภาพถ่ายบริเวณหน้าร้านบุญวิทย์ปีพ.ศ. 2506 บรรยากาศของผู้คนที่วงเวียนน้ำพุใกล้ๆสะพานเสรีประชาธิปไตย บรรยากาศสุดคลาสสิกใกล้กับด้านหน้ากองบิน 21 ภาพบรรยากาศของอำเภอเมืองในจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อ 60 ปีก่อน มีทั้งรถ3ล้อและรถประจำทาง ลักษณะของบ้านเรือนที่สร้างแถวๆริมแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานี ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ต่อไปเป็นชุดภาพเก่าที่ฝรั่งถ่ายไว้นะครับ ร้านค้าของชาวจีนในตลาดอำเภอเดชอุดมปีพ.ศ. 2581 รถยนต์ของคณะสำรวจสภาพดินและป่าไม้ท่ามกลางป่าไม้ในอดีตในอำเภอเดชอุดม การแต่งกายของชายหนุ่มอำเภอม่วง 30 ปีพ.ศ. 2481 ชุมชนในตัวเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีปี 2479 เราจะเห็นรถโดยสารอยู่ทางซ้ายของภาพ ภาพการทำน้ำตาลจากอ้อยในอำเภอพิบูลมังสาหาร และนี่คือเครื่องมือหีบอ้อยทำจากไม้ใช้แรงงานสัตว์วัวหรือควายในการลาก บรรยากาศร้านค้าในตัวตลาดอำเภอพิบูลมังสาหารปีพ.ศ. 2479 เหมือนว่าป้ายหน้าร้านจะเป็นภาษาจีนนะครับ ชาวบ้านนั่งรอเรือขนส่งที่ท่าเรืออำเภอพิบูลมังสาหารเพื่อเข้าตัวจังหวัดอุบลราชธานีทางแม่น้ำมูล และนี่คือภาพของท่าเรือขนส่งโดยสารอำเภอพิบูลมังสาหารในปีพ.ศ. 2479 หญิงทอผ้าฝ้ายที่บ้านห้วยทรายอำนาจเจริญ ซึ่งเป็นอำเภออยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีในขณะนั้น ซึ่งภาพนี้ถูกถ่ายก่อนปีพ.ศ. 2500 แม่น้ำมูลช่วงไหลผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารปีพ.ศ. 2479 ภาพถ่ายทางอากาศระยะห่างจากตัวเมืองประมาณ 2.5 กิโล มองเห็นแม่น้ำมูลอยู่ด้านบนซ้าย รถขบวนเสด็จในสมัยก่อนที่จังหวัดอุบลราชธานี ใช้โดยผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หรือเจ้านายชั้นสูงเท่านั้น และภาพต่อไปนี้คือภาพเก่าที่ไม่ระบุปีพ.ศ. ของเมืองเขมราฐนะครับ ภาพถ่ายของเจ้าเมืองเขมราฐและครอบครัว ชาวเมืองเขมราฐและการแต่งกายในยุคสมัยนั้น บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวเขมราฐในยุคสมัยนั้น ภาพของชายนักโทษ4คนในเมืองเขมราฐ ช้างของคณะสำรวจปาวีเส้นทางไปเขมราฐ โอกุสปาวีเป็นนักสำรวจชาวฝรั่งเศส ผู้สำรวจดินแดนบริเวณฝั่งแม่น้ำโขง เคยเป็นกงสุลฝรั่งเศสประจำพระนครเมื่อเดือนมิถุนาพ.ศ. 2435 ซึ่งผมคิดว่าชุดภาพเหล่านี้น่าจะถูกถ่ายในช่วงปีนั้น เกวียนของเมืองอุบลราชธานีในยุคสมัยนั้น ภาพกองเกวียนเดินทางในภาคอีสานจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพาหนะหลักในการเดินทางค้าขายต่างเมือง หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ มีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แนะนำในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ